พระธรรมปัญญาจารย์บทที่สี่ฉบับ Thai Catholic Bible ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ สังคมมนุษย์ ข้าพเจ้าเห็นการข่มเหงทั้งหลายที่ทำกันภายใต้ดวงอาทิตย์ เห็นน้ำตาของผู้ถูกข่มเหงที่ไม่มีผู้ปลอบโยน อำนาจอยู่ในมือของผู้ข่มเหง ไม่มีผู้ใดปลอบโยนผู้ถูกข่มเหง ข้าพเจ้าจึงยืนยันว่าบรรดาผู้ตายที่ล่วงลับไปแล้วมีความสุขมากกว่าผู้ที่เป็นที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ผู้ที่ยังไม่เกิดมาและไม่เห็นกิจการชั่วร้ายที่ทำกันภายใต้ดวงอาทิตย์ ก็ยิ่งมีความสุขมากกว่าทั้งผู้เป็นและผู้ตาย ข้าพเจ้าเห็นว่าความลำบากตรากตรำทั้งหลายและความชำนาญในการงานทั้งหมดมาจากความอิจฉาที่มนุษย์มีต่อกัน นี่ก็ไม่เที่ยงแท้ด้วย เป็นการวิ่งไล่ตามลม ผู้โง่เขลามีแต่กอดอกและกินเนื้อของตน ความสงบสุขกำมือหนึ่ง ดีกว่าความลำบากตรากตรำสองกำมือ และการวิ่งไล่ตามลม ข้าพเจ้าเห็นสิ่งไม่เที่ยงแท้อีกภายใต้ดวงอาทิตย์ คือคนหนึ่งอยู่โดดเดี่ยว ไม่มีบุตรหรือพี่น้อง แต่ไม่ยอมหยุดทำงานอย่างลำบากตรากตรำ ในตาของเขาไม่เคยอิ่มทรัพย์สมบัติ เขาถามตนเองว่า ฉันตรากตรำทำงานและยอมขาดความสุขเพื่อผู้ใด นี่ก็ไม่เที่ยงแท้ด้วย และเป็นงานยากลำบากที่เลวร้าย สองคนย่อมดีกว่าคนเดียว เพราะทั้งสองคนจะได้รับผลตอบแทนดีกว่าสำหรับความลำบากตรากตรำของตน เพราะถ้าคนหนึ่งล้มลง อีกคนหนึ่งจะได้ช่วยพยุงเขาให้ลุกขึ้น วิบัติจงมีแก่ผู้ที่อยู่คนเดียว ถ้าเขาล้มลง ก็จะไม่มีผู้ใดพยุงเขาให้ลุกขึ้น ยิ่งกว่านั้น ถ้าสองคนนอนด้วยกัน เขาก็อบอุ่น แต่ถ้านอนคนเดียว เขาจะอบอุ่นได้อย่างไร ถ้าอยู่คนเดียว และถูกโจมตีเขาอาจแพ้ แต่สองคนคงต่อต้านได้ เชือกสามเกลียวจะไม่ขาดง่ายๆ คนหนุ่มยากจนและมีปรีชา ย่อมดีกว่ากษัตริย์ชราและโง่เขลา ผู้ไม่ทรงยอมรับคำแนะนำอีก เขาอาจออกมาจากเรือนจำแล้วขึ้นเป็นกษัตริย์ แม้เขาอาจเกิดมาเป็นคนยากจน เมื่อกษัตริย์องค์นั้นทรงปกครอง ข้าพเจ้าเห็นทุกคนที่มีชีวิตและเคลื่อนไหวอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์ สนับสนุนหนุ่มคนนั้นที่จะขึ้นเป็นกษัตริย์แทน เขามาปกครองประชาชนจำนวนนับไม่ถ้วน แต่ผู้ที่มาภายหลังจะไม่ชื่นชมยินดีกับเขา นี่ก็ไม่เที่ยงแท้และเป็นการวิ่งไล่ตามลม จงระวังเท้า เมื่อท่านเดินไปยังพระวิหารของพระเจ้า การเข้าไปฟังคำสอน ดีกว่าการถวายบูชาของผู้โง่เขลาที่ไม่รู้ตัว แม้เมื่อทำผิด ลูกอธิษฐานและกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สี่ ฉบับ Thai Catholic Bible ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริสต์